แก้ไข submerse บ่อบาดาล ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้ ไม่เสียแรงที่เรา บุกบั่นกันมานานครับมาแล้วครับน้ำโอ้ย
เป็นไงครับ ชนะมาจนได้
เอาเดี๋ยว นี่เกินไงวะเกินคนไหม
ไม่คนไม่คนใส
โอ้น้อยใส
เราไม่ถึงก้นบ่อไงเรา
ได้อยู่ มันขึ้นมานะมันมาถึงบนบ่อขึ้นมา
ขึ้นมา4 เมตรอ่ะ ขึ้นมา4 เมตรอะเนาะ
โอเคครับผมวันนี้ทีมงาน
รอด
มี พี่สาวพี่เขยพ่อตาพ่อช่วยกันครับผม อ๋อน้ำไหลมาแล้วครับ
เห็นน้ำแล้วชื่นใจเนาะ
โอ้ย
ว่าคนแรกๆก็เห็นชื่นใจ
โอ้ย คิดว่าจะไม่มีซะแล้วก็จะเสียตังค์เพิ่ม
เห็นน้ำแล้ว
โอ้
ปล่อยลงไปเยอะ เพื่อนอยู่
ปล่อยลง
รอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยแต่ดูน้ำไอ้บ่อนี้มันเต็มท่อดีกันนะ
เต็ม จอดลงไป ท่อนสอง ท่อนสองก็เจอน้ำแล้วอ่ะ
โอ้ยหายเหนื่อยหายเหนื่อยหายเหนื่อยอันนี้บ่อ3บ่อ2บ่อแรกเอาไว้ใช้ที่บ้านบ่อ2ก็แห้งๆบ่อ3เพราะว่าน้ำเยอะนะแต่ว่า submerse พัง ก็เลย รื้อกันขึ้นมาวันนี้ ลุยกันตั้งแต่บ่ายครับร้อนๆพอเราต่อกลับคืนไปแล้ว นะน้ำออกมา โอเคหายเหนื่อยครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองระบบน้ำครับ
ดีกว่างั้นอ่ะเดี๋ยว